Nintendo Switch เราเลือกนาย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้วันที่ 10 ตุลาคมก็มีข้อมูลข่าวคราวมาอัปเดตของทางฝั่งปูนินนะครับ ที่เพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกมึนงง หรือว่าทำให้มโนไปเลยก็ได้นะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นให้ว้าว ให้ตกใจกันในเวลาอันใกล้นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาบอกนะครับว่ามีอุปกรณ์ไอเทมเจ๋งๆนะครับของทาง Nintendo วางจำหน่ายวันนี้ที่จะมากระซวกนะครับกระเป๋าสตุ้งสตางค์ของเพื่อนๆนะครับให้ต้องหลุดลอยออกไปนะครับกับจำนวนเงินหลายพันเลย ก็ว่าได้นะ
This is Nintendo Sound Clock
ครับกับเจ้าตัว
Alarmo,
นาฬิกานะครับอาราโมนะครับ
an interactive alarm clock that's out of the ordinary.
ถ้าผมสะกดไม่ผิด นะครับก็ชื่อค่อนข้างที่จะ เข้าท่านะครับกับการตั้ง ชื่อนะครับอา
Let's see what it's like to wake up with Alarmo.
ราโมนะครับก็เป็นนาฬิกาปลุกนะครับสำหรับคนที่อยากจะ มีชีวิตนะครับที่อยู่ใน ทำนองของตัวเสียง ดนตรีของทางฝั่งปูนินเนี่ยแทบจะทุก
Do you hear that?
ช่วงทุกเวลานะครับเพราะว่ามันจะมีเสียง
The alarm is going off. But Alarmo doesn't just play music to start your day.
ซาว นะครับในการที่ จะปลุกเพื่อนๆใน แต่ละเช้านะครับในแต่ละวันนะครับในเช้าของแต่ละวันเนี่ยให้ รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาก็ได้นะครับเมื่อได้ยิน เสียงที่คุ้นเคยกับการ
That's right. It responds to your body's movement with game sounds.
เล่นเกม ของทางฝั่งปูนินนะครับซึ่งก็คาดไว้นะครับว่าก็น่าจะเป็นไอเทมอีกจุดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะ
Like here, with the sound of coins from Super Mario Odyssey.
ครับที่ น่าจะมา แรง แซงเบียดเบียดกับเจ้าโปเกบอลก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับใครที่สนใจก็น่าจะตามหาสั่งซื้อกัน ได้แหละนะครับถึงแม้ในบ้านเราเองจะไม่ได้มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็น่าจะ
Or here, with the sound of ink splats from Splatoon 3.
กลายเป็นสินค้าที่ เรียกว่ามีการนำเข้ามาจัดจำหน่ายในบ้านเราให้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับกับสินค้าไอเทมตัวนี้แต่วันนี้นะครับเราก็มาพูดเกี่ยวกับตัวข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะครับ กับ
And here, from The Legend of Zelda.
การ ที่ทาง Nintendo เอง จะมีการทดสอบนะครับตัวระบบ Playtest นะครับเกี่ยวกับการใช้งานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่มันพอที่จะทำให้เราเองวิเคราะห์หรือว่าประเมินหรือว่าจะเป็นการมโนก็ได้นะครับว่ามันน่าจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้นะครับข้อมูลตัวนี้ทางคุณต่อนะครับที่อยู่ทางอเมริกานะครับทักมาหาผมตั้งแต่ ช่วงเช้าตรู่แล้วล่ะนะครับแต่ผมออกไปทาน อาหารอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็แวบกลับเข้ามาพอดีก็ได้พูดคุยกับแกไปแกก็บอกว่าน่าสนใจนะเดี๋ยวน่าจะไปลองทำการลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเงื่อนไขในการ play test ตัวระบบตัวนี้นะครับของทาง Nintendo นะครับที่มันจะต้องมีrequirement นะครับหรือว่ามีคุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเข้าไปทดสอบตัวระบบตัวนี้นะครับเราขอแยกเป็นกลุ่มผู้ที่จะเข้าไปทดสอบระบบเนี่ยเป็น 2 กลุ่มหลักๆแล้วกันนะครับก็คือกลุ่มในประเทศที่ทาง Nintendo เองเขาเปิดให้ทำการ register นะครับในการทดสอบนะครับแล้วก็ทางฝั่งเกมเมอร์ในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเป็น ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ทาง Nintendo เขาให้ทำการเปิดทดสอบระบบตัวนี้นะครับก็เรียกว่าใครลงทะเบียนก่อน ได้ก่อนนะครับเป็นแบบระบบแบบมาก่อนได้ก่อนนะครับใครเร็วใครได้นะครับแต่ทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เรียกว่าถ้ามีจำนวนของคนที่สนใจนะครับกับการที่จะ test ตัวระบบตัวนี้นะครับมากเกินจำนวนโควต้าที่เขาวางเอาไว้นะครับเขาก็จะใช้วิธีการจับ ฉลากเป็นการวัดดวงเอาใครได้ใครไม่ได้นะครับแต่ผมก็คาดว่าทางคุณต่อไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะทางอเมริกาเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนได้วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะกริ้งการแกไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับการ register ในตัวระบบตัวนี้นะครับแต่ นะครับการที่จะ ได้สิทธิ์นะครับในการ Play Test กับตัวระบบ Nintendo Online ตัวนี้นะครับก็ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มอีกนะก็นั่นก็คือว่าเพื่อนๆก็ต้องเป็นการ มีการสมัครตัวสมาชิกของ Nintendo Online ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้นะครับมันจะต้องใช้ตัวฟังก์ชันของทาง Nintendo Online อยู่ด้วยอย่างแน่นอนนะครับแต่นะครับก็ต้องมีพ่วงเข้ามาอีกนะครับว่า Nintendo Online เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะต้องบวกเข้ากับตัวแพ็กเกจที่เพื่อนๆสมัครเป็น Expansion ด้วยนะก็เรียกว่าเป็นตัวระบบการสมัครสมาชิกตัวสูงสุดของเขานั่นแหละนะครับก็เรียกว่าพอที่จะทำให้เราเองมโนหรือว่ามองไปได้ว่าไอตัวระบบ Playtest นะครับที่คาดว่าจะมีการปล่อยออกมาให้ได้ทำการทดสอบกันในช่วงปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนตุลานะครับก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการเล่นเกมอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับหรืออาจจะเป็นตัวฟังก์ชันที่ทำให้การเล่นเกมนั้นมันมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นการเล่นเกมที่มีความคุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมเองก็คงมองได้ไม่กี่ช้อยในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าข่าวมันยังค่อนข้างที่จะใหม่ผมเองก็คิดกันแบบสดๆเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์นะครับบนตัว Nintendo Switch ตัวเครื่องปัจจุบันด้วยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าพอ register เสร็จเพื่อนๆกดเข้าไปใช้งานตามปกติไม่ใช่นะครับมันจะมีตัวซอฟต์แวร์ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดติดตั้งบนตัว Nintendo Switch ด้วยนะครับในการ test การใช้งานตัวนี้นะครับก็มองว่าจะเป็นตัวเกมระบบของ cloud ใส่เข้ามาด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะลองจำลองดูใช่ไหมครับว่าถ้าหากมีผู้ใช้ในปริมาณระดับหนึ่งนะครับตัวระบบเซิร์ฟเวอร์ของทาง Nintendo เองนั้นจะสามารถให้บริการได้ในเวลาพร้อมๆกันนี้ มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับหรือจะเป็นในตัวฟังก์ชันพิเศษใหม่ๆที่จะใส่เข้ามาในการเล่นเกมแบบออนไลน์นะครับกับตัวเกมต่างๆที่จะแห่กระโจนกันเข้ามาอย่างเยอะแยะนะครับที่จะเปิดใช้ฟังก์ชันการเล่นเกมแบบออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันพิเศษต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้เรื่องของตัวระบบของการสื่อสาร community ต่างๆนะครับมันมีความกระชับหรือว่ามีการใช้งานที่ง่ายขึ้นมากกว่าปกตินะครับมากกว่าปกติเรียกว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคน นะครับเมื่อใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของทาง Nintendo ที่คาดเอาไว้นะครับว่าจะมีการปล่อย test ให้ได้ลองใช้กันนี้ อาจจะไม่ต้องไปใช้ตัวฮาร์ดแวร์หรือว่า device อื่นๆ ควบคู่กันเลยก็ได้นะครับ เพราะบางคนนะครับในการใช้งานระบบของ Nintendo ออนไลน์บางอย่างนะครับก็อาจจะมองแล้วว่ามันก็มีฟังก์ชันบางอย่างที่ดูแล้วยังดูติดๆขัดๆหรือว่ามันอาจจะยังไม่มีเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะต้องเลือกใช้ device อื่นๆ ใช้ควบคู่กันไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่าไปนะครับเราก็คงจะได้เห็นในเรื่องของตัวฟังก์ชันพิเศษพิเศษใส่เข้ามานะครับแต่ที่ทำให้ผมแวบขึ้นมาเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวระบบ test ตัวใหม่เนี่ยนะครับทำไมอยู่ๆมันถึงโผล่มานะครับมันไม่ใช่เป็นการอัพเฟิร์มแวร์ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เป็นการอัพเฟิร์มแวร์ที่อัพมาแบบทีกันซะเหลือเกินนะครับ มันเป็นการปล่อย ของนะครับปล่อยของกับตัวฟังก์ชันพิเศษพิเศษใส่เข้ามาในช่วงท้าย generation ของเครื่องเล่นเกมคอนโซล Nintendo Switch แล้วนะ ก็เลยพอที่จะมองได้ว่าดังนั้น Nintendo Switch ตัวปัจจุบันนี้แหละนะครับน่าจะมีการทำการตลาดต่อไปอีกแบบยาวๆ ถึงแม้ว่า Nintendo Switch นะครับหรือว่าจะเป็น Nintendo Generation ตัวใหม่นะครับที่เป็น Switch 2 ไว้ก่อนนะครับ ออกมาทำการตลาดแล้วก็ตามนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำให้ชื่นใจได้เลยว่าคนที่มี Nintendo Switch ตัวปัจจุบันอยู่นะครับก็อาจจะยังมีเกมดีๆนะครับมีตัวระบบดีๆมาให้เล่นอยู่นะครับมาให้เล่นอยู่และมันก็อาจจะทำให้เครื่อง Nintendo Switch ตัวรุ่นปัจจุบันนี้มียอดขายที่เบียดแซงเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ขายดีที่สุด ขึ้นแท่นอยู่นะครับขอบกับของทาง Sony นั่นก็คือ PlayStation 2 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าตัวซอฟต์แวร์ที่จะมีการ Play Test เกิดขึ้นนี้นะครับมันว้าวมันเจ๋ง นะครับก็อาจจะได้รู้กันแหละนะครับว่า Nintendo จะ ทำการตลาดในอนาคตควบคู่กันไปเลยหรือเปล่านะครับเรียกว่าทำให้ Nintendo Switch นี้อยู่กับเขาไปแบบยาวๆกันไปเลย นะครับควบคู่ไปกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล generation ใหม่ของเขานะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับกับทางฝั่งของปูนินนะครับเราก็คาดไว้ว่าคงจะมีตัวระบบฟังก์ชันอะไรแบบเจ๋งๆออกมาให้ได้เห็นกันนะครับส่วนเพื่อนๆล่ะครับมองว่ามันจะมีอะไรให้ได้ว้าวหรือว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นการ test ระบบทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรมากอะไรก็ว่ากันไปว่ากันมานะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้รู้นะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับสำหรับในเช้านี้ก็ต้องขอตัวแวบกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ